คุณแม่ราตรีตัดอีกแล้วนะ
ตัดชุดใหญ่
ชุดใหญ่อีกแล้ว
ชุดใหญ่
เห็นหลายชุดเหลือเกินชุดใหญ่อะนะ ไม่หมดสักที
ยังไม่หมดง่ายอยู่อีกหลายชุด
แอบเข้าไปดูเหลือเยอะเลย
ใช่
และยังไงแม่รอบนี้มัน เป็นไรนะหัวดอกหางดอกกลางดอกหรือไง
อันนี้ดอกสอง
ดอกสองไม่ใช่สองดอกนะ
ใช่ รอบสอง
อ๋อ รอบสองทรงก็ยังดีอยู่ใช่ไหม
ยังดีอยู่
เบ่งเหลือเกิน
ตกไซส์ไม่มี
ตกไซส์ไม่มีนะ โห แล้วแปลงเรานี่มันจะไปตัดแบบเนี้ย หมดเมื่อไหร่เนี่ยแม่
น่าจะวันที่5 พฤษภา
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่อีกอาทิตย์นึงรูดได้
รูดหมดไหม
น่าจะหมด
แล้วตรงนี้มันจะ
เหลือก็น้อย
พอกองไหมงวดสุดท้ายเนี่ย
ไม่เป็นไรลงมีหลายลง <laughs> ลงมีตั้ง3ลง
อ๋อหมายถึงว่าเราไปวางได้หลาย
ใช่
สามลง
วางเลยทุกที่
เพราะว่าชุดใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะที่ไม่พอกันแล้ววางของ
ใช่ ไม่พอ
ก็คือปัญหา คราบเคิบยังเจออยู่ไหมแม่ตอนนี้
เจอนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เพราะเมื่อกี้สำรวจแล้วไม่ค่อยเจอรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอแล้วเนี่ย
ใช้ได้ ใช่ ใช่
ตั้งแต่เราเริ่มถอยการฉีดยาอะไรพวกนั้นใช่ไหมแม่
ใช่ น้อยมาก
แต่สียังเข้าอยู่เพราะเมื่อกี้ไปถ่ายที่ว่าเขากรีดเนื้อไว้
สีดี
สีดีนะ สีดีมาก
ที่นี่ไม่เคยถอยน้ำเลยนะ เพราะว่าเคาะไม่ลงเขาเลยต้องกรีดพอกรีดปุ๊บอ้าวสีมาเยอะแยะเลย
ใช่เพราะพอมีหลายรุ่นเราก็ไม่ค่อยถอยน้ำกัน
ใช่ ใช่
เราเต็มวงอย่างเดียวเลย
ใช่ ถอยไม่ได้
แล้วเห็นว่าแก่ด้วยนะมันมีลูกร่วง
ใช่
ลูกร่วงแล้วก็ตัดมาก็มีแก่ๆ
สุกคาปิงเยอะ เพราะว่ามันดูไม่ทั่วบางทีก็ไม่ทั่วไง
คือง่ายๆว่าทุเรียนอ่อนเนี่ยจากสวนเราไม่เจอแน่
ไม่มี
ไม่มีทางมี
สั่งกรีดอย่างเดียว <laughs> ถามมีดกรีดอย่างเดียวกรีดมาก็เหลืองกรีดมาก็เหลือง
อันนี้เห็นนี่เขาคัดตกไซส์นี่แทบไม่เจออ่ะที่เขาคัดไปไหน
ไม่มีตกไซส์เลย
เนี่ยเขาเอาขึ้นแล้วนะ FC นะวันนี้ ถัดจากวันนี้วันที่28 เมษายน
ที่8
FC
อีก7 วัน
อีก7วันนะ
รูดได้หมด
แม่จะรูดหมดสวน
หมดเลย เหลือก็เท่ากำปั้นนี่คือนู่นใบมิถุนาแล้ว นิดหน่อยอันนั้นนิดหน่อย
อ๋อลูกหลงพวกนั้นนะ
ใช่ไว้ทำบุญ
<laughs> ไปมิถุนาให้เรียบร้อยตรงนั้น
<laughs> ใช่
เพราะว่าวันนี้ไปสวนน้องเมย์ที่จันเขมอันนั้นปรับปรุงดีแล้วนะ
ใช่ทำต้นทำใบแล้ว
ไม่รอเพื่อนแล้ว นะ
ต้องเอาก่อน
การปรับปรุงดิน
นี่ครับ FC
หลักฐานการปรับปรุงดิน
นี่เราก็เร่งเร่งจะให้ทันเขาไงเดี๋ยวจะได้ปรับปรุง
ดูรองเท้า เราแต่ละคน
<laughs>
ไปลุยปรับปรุงดินกันมาขาวโพลนเลยนะ FC ถามคุณแม่นี้แนวทางซานโฮโมเดลที่เราทำรอบนี้ จนถึงณปัจจุบันเนี้ยโอเคไหมแม่
โอเค
โอเคนะ
ใช่
เพราะใบยังปิ๊งอยู่เลย
ไอตอนที่เรามีดอกอ่ะยังไม่สวยอย่างนี้นะพอตัดลูกเสร็จสวย
เขามีตลาดลูกเสียโสม
ดีสวย แล้วกำลังรัดแล้วด้วย รัดออกมาแล้วด้วย
เหรอ
รัดแดงหมดแล้ว
จะเก็บใบชุดนี้ไว้ด้วย
เร่งคือเร่งให้ตัดให้หมดจะได้เอาใบชุดนี้ด้วยเอาเลย
ไม่แบ่งเพี้ยเพอเลย
ไม่เอา ฉีดไปแล้ว เพิ่งฉีดเสร็จเมื่อวาน
แป้ง อ๋อ
รีบ
รอบนี้ทำทุเรียนขาดทุนไหมแม่
ไม่ขาดนะ ไม่ขาดอ่ะ
เหรอ ดีกว่าปีก่อนไหม
ดีฝ่า
ดีกว่านะ
ปีก่อนมันจะเป็นแบบภูเล็กๆเรียวๆยาวๆอันนี้ ลูกเล็กลูกน้อยน้ำหนักดีหมด
เมื่อกี้เราไปชั่งตกใจเลยคิดว่าจะได้2 โลมันไป3 โลกว่า
ใช่ มีตั้งแต่3 2 2 โลยังไม่มีเลยมี2 ครึ่ง3 ยัน 6อ่ะ6 ยัน 6 ยัน 7อ่ะ
โอ้ นี่เห็นลูกเล็กนี่เขาบอกว่าเกือบ3 โลหมดเลยนะ
ใช่หมดทั้งหมด3
ทะลุหมดเลยเนี่ย
โล
ตอนนี้คือแม่ทรงสวยๆกันเลยเนี่ย
แทบไม่มีเก๋อ่ะ
อันนี้น่าจะ
ที่แรกอะอยากจะเบ่งตรงนี้อีกนะ ทีนี้มันไม่ทันแล้วสีมันมาแล้ว
เหรออันนี้ก็3 โลนะแม่จะเอากี่โลเนี่ย
อันนี้น่าจะ4 โล
เหรอ
4 โลหน่อยๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเราชั่งให้ FC ดูหน่อยไหมเดี๋ยวจะชั่ง
ไปเอาโลเล็กมาดิ
FC ดูหน่อย
อยู่ทาง
FC แต่ชั่งมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาลูกนี้ก่อนเลยที่คุณแม่ถือเมื่อกี้นี้ อันนี้น่าจะเท่าไหร่4 โลได้
5 โลปะ
เหรอ 5 โลเลยเหรอ
หรือ 4 โล 8
4 โล
นั่น4 โล 8
โอ้
กะว่า4 โลไป4 โล 8
ลูกนี้ก็ครึ่งพันเข้าไป <laughs> ครึ่งพันไม่อยู่นะแม่นะ
ใช่ใช่
ครึ่งลูกนี้700-800นะ FC 700-800แล้วนะ อันนี้ มาอันนี้เราถือเมื่อกี้นี้ลองดูหน่อย4 โล
3 โล 8
3 โล 8ป๊าด ลูกนี้ครึ่งพันเข้าไปแล้ว เอาลูกเล็กหน่อย อันนี้เล็กแน่ ถ้าเทียบกับลูกนี้ เล็กเลยนะ
2 โล 2
ฮะ
ข้าว AB
เนี่ยพลังปุ๋ยสิงห์ใหญ่เราเป็นไงแม่
ใช่
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
FC นี่ลูกเท่านี้นะ2 โล 2
แต่ถ้าเป็นทุกปีอย่างเงี้ยแค่โล 8
มันจะไม่ข้ามมาโล 8
โล 8 ขีดโล 5 ขีดโล 7 ขีด
โอ้ เดี๋ยวขอลูกเล็กคุณแม่ลูกเล็กสักลูก
อันนี้เม็ดเม็ดนะเนี่ยไม่ใช่ภูใหญ่นะเนี่ยยัง2 โลอ่ะ
โอ้
เม็ดเม็ดอ่ะหางนะเม็ดเม็ดเนี่ย
นี่ยัง2 โลไม่น่าเชื่อตกใจเลย เนี่ย ดูดิทรงแบบเนี้ย2 โล เขาเรียกอะไรนะอุ้ยตายไว้กรีด <laughs> เดี๋ยว ขอเล็กสักลูกเล็กไหมเนี่ย นี่ก็เล็กนะ
เล็กแต่สวยเนาะ
เล็กแต่สวยมาก
อันนี้5 ภู5ภูเต็ม
5 ภูเต็ม โอ้โห
2.6 โล
น้ำหนักก็ดีแท้ล่ะ คือสมัยก่อนอ่ะฤดูก่อนแม่บอกว่ามันเป็นทรงแต่มันไม่ได้มีน้ำหนัก
ไม่มีน้ำหนักหรือ
เหรอและทรงสวยแบบนี้ไหม
2 โลโล 8
นี่นะ อันนี้เมื่อกี้2 โลครึ่ง
อันนี้มันสวยนะภูมันเต็มมากเลยอะ
ไม่น่าเชื่อ
เต็มเลยอะ
ทำไมทำทุเรียนเก่งเนี่ย
ทำ
คือจริงๆแล้วสินค้าดีมันต้องอยู่ที่คนทำเนี่ย เพราะบางแปลงเขาก็ทรงอาจจะไม่สวยเหมือนเราแม่
ไม่มีตกไซส์ มันต้องแบ่งมันมั่ง ฉีดยา อันนี้ถึงพวกแคลเซียมพวกโบรอนด้วย
หมายถึงว่าคุณแม่ใช้สินค้าแบบ ไม่เคยต่ำกว่าโดสเลยใช่ไหม
ใช้ครบสูตร
ใช่ค่ะ
เกินอย่างเดียว
ตามเกิน
แต่โบลอนยกบ่าดีมากเลยนะ
โดสบวก ด
ยกีบ่า
เห็นว่าฉีดแล้วเขียว
ใช่เขียว
ก็เลยตอนนี้ไม่รู้ตัวไหนเขียวมั้งฉีดแล้วเขียวอย่างเดียวเลย
คน
ตัวเลย
ไอซานโฮนี่ฉีดแล้วเขียวฉีดแล้วเขียว
เสร็จหมดทุกตัว
ไม่รู้ตัวไหนตอนนี้งงหมดแล้วนะวันก่อนลูกค้าไปขนาดได้ของไม่ครบฉีดแล้วเขียวอีกแล้ว เขาบอกแตกใบอ่อนนะ
คนตัดงงอะว่าถามทำไมมันสดมันอะไรแต่เนื้อในมันเนื้อ
มันยังเขียวๆอยู่นะแม่
ใช่มันสด
คือเปลือกเขียวนะ
ก็คนที่เขาตัดทุเรียนเก่งเขาถึงบอกสดจริงจะดูร่องมันเหี่ยวแล้ว
ดู กล้องดูมันยังเขียวๆอยู่
หนักดี
อันนี้คือ FC ดูแล้วกันว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมันสามารถทำน้ำหนักได้แล้วก็เข้าสีได้
ใช่ ใช่
ทั้งที่เปลือกยังเขียวอยู่นะ
ชุดนี้ถ้าไม่ใช้ปุ๋ย
เพราะว่า
ชุดนี้ก็น่าจะไปตัดเอาวันที่นู่นน่ะเริ่มตัดได้10 พฤษภา
เราจะแก่ช้าด้วย
ช้าด้วย
โอ้
อันนี้ยังร่นเวลา
ชุดเนี้ยตอนที่ว่า100วันน่ะหนูยังใส่ปุ๋ยกันอยู่เลยนะเพราะ
ใช่
อืม
ปกติแล้วว่าปุ๋ยเคมีอะค่ะเราใส่อะ100วันเนี่ยไม่ทัน
อืม
ทำละลายไม่ทันต้นไม้กินเราตัดแล้วแต่อันเนี้ย100วันหนูยังใส่ปุ๋ยอยู่เลย
อืม
ยังใส่อยู่
แล้วมันเบ่งทันด้วย
ก็มันดูทรงยังปูดๆอยู่เลย
ใช่ตอนแรกมันไอ้นี่มันไม่ได้ทรงนี้นะมันเป็นเหมือนกระดูกอะ
อืม อืม
มันผอมๆอะ
พอมันโดนใบปุ๊บมันผอมยาวๆจึงว่าจะทันไหมเนี่ยทันไม่ทันก็ต้องใส่
อืม
เพราะว่ามันจะได้น้ำหนักขึ้นมาอีก
อืม
100วันก็ยังซัดปุ๋ยกันอยู่เลย
พ ออัดน้ำเข้าไปโอ้โห
เนาะ
เบ่งทันมาเฉยเลย
เบ่งทันกัน
เบ่งทัน นี่ของแม่ลูกเล็กๆนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะทรงก็สวยเนี่ยลูกเล็กในเข่งเนี่ย
2 โลครึ่งขึ้นหมด
อ๋ออันนี้คือเขาคัดไว้แล้วเหรอ
ใช่
เหรอ
ก็เราไม่มีตกไซส์เลยทั้งหมด
อ๋อนี่เขาคัดขึ้นรถแล้วนะ FC แสดงว่า2พวกนี้2
ใช่
โลขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมด
โอ
เขาเอาไซส์โล8โล8ไม่มี
้ อืม
มีแต่2ขึ้นไป
แสดงว่าฤดูนี้แม่ใช้ซานโฮโมเดลเต็มระบบเลย
2 3 2 5 เต็มทุกตัว
แล้วก็ใช้เกินพิกัดเลยก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ ไม่มีปัญหา
ขาดทุนไม่มีนะแม่นะ
ไม่มี
ถ้าทรงขนาดนี้ขาดทุนก็ปวดหัวเลยนะ
ใช่
เพราะในสวนยังเหลือครึ่งหนึ่งยังไม่ตัดอ่ะ
อืม ยังอีกเยอะบางต้นก็ยังไม่ได้ตัดเลย
สวนคุณแม่ราตรีนะครับอยู่แถวคลองน้ำเป็น
ใช่
FC อยากมาดูก็มาดูนะยังมีอยู่ในสวนนะยังตัดไม่เสร็จนะและเดี๋ยวอีก7
อืม
วันนะแม่นะ
ใช่ 7 วัน
เดี๋ยวเรามารูดกัน
รูดอีก
ให้หมดสวนเลย FC เรามาตามกันครั้งนะครับทีนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> โอ้รับเป็นล้านวันนี้ เล็กกว่านี้ไม่มีแล้วนะแม่นะ
ไม่มีไม่มี
2 โลครึ่งเหรอลูกเล็กเนี่ย
ใช่
เอามือกดไว้หรือเปล่า
ที่แรกคิดว่าโล8นะ ที่ไหนได้พอช่าง2 โลครึ่ง
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ทุกปีทรงเนี้ยได้แค่2
สุดยอดที่
โลหรือว่าโล8แค่นั้นแหละเต็มที่
ปีนี้เกินคาดนะ
ใช่
เจอปุ๋ยสิงห์ใหญ่โปรแคปเราไปเรียบร้อยเลย
ใช่ เปลือกบางเนื้อแน่น
<laughs> ใครไม่ใช้ถือว่าพลาด
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ